วิธีการติดตั้งหรือดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชัน Be My Eat อืมอืม Eat ไหน ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ Eat กินอย่างนั้น Be My Eye เสียงกัญญาอ่านออกเสียง Be My Eat Be My Eye มาเป็นดวงตาให้ฉันหน่อยสิบนระบบ Android นะครับ ต้องทำแบบนี้
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกติดต่อเข้ามา เอ๊ะทำไมโหลดเขาโหลดได้นะ แต่ปัญหาคือลงชื่อเข้าใช้ ไม่เสนไม่สำเร็จ ไม่เสนหลับสำเร็จนะ ไม่สำเร็จนะครับผม เหตุเกิดจากอะไร มีวิธีการลงชื่อเข้าใช้งานอย่างไรให้ง่ายๆ เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปด้วยกันกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสกันนะครับ เบื้องต้นก็หยิบในส่วนของ ออยแดน Android กันขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลดล็อกอ่ะ
สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีจุลภาคแดดออกเป็นส่วนมากสามสิบสาม
อ่า
องศาเซลเซียส
โอ้เขาบอกวันนี้ฝนจะตกแต่แดดออกเป็นส่วนมากนะ ฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้แดดออกก็ดี แต่อย่าตกตอนผมกลับบ้านนะ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราจะดาวน์โหลดแอปอะไรบนระบบปฏิบัติการ Android ก็ต้องไปที่ Play Store
Play Store
นี่แม่นไหม Play Store อ่าเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้อีกนิด
Message Play Store
Play Store เจอแล้ว หนึ่งนิ้ว
ปรับระดับเสียงของการช่วยเหลือพิเศษเป็นห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แตะสองครั้ง เข้าไปครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ Play Store ปึ๊บปึ๊บ
Play Store การแจ้งเตือนใหม่หนึ่งรายการ
อ่าจะอยู่ที่การแจ้งเตือนใหม่หนึ่งรายการให้ปัดขวา หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวานะ
ค้นหา Google Play ปุ่ม
หรือถ้าคุณไม่ได้อยู่ที่การแจ้งเตือนเนี่ย ลองปัดซ้ายหรือลองปัดขวาด้วยหนึ่งนิ้วเนี่ย หาคำว่าค้นหาด้วยเสียง ผมปัดขวาอีกทีหนึ่ง
ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
นี่นะครับ เราจะใช้ค้นหาด้วยเสียง เพราะว่าพิมพ์บางทีก็ไม่คุ้นเนาะ จริงๆที่คุณอยู่ที่คำว่าปัดซ้ายมาเนี่ย
ค้นหา Google Play ปุ่ม
ค้นหาแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป คีย์บอร์ดขึ้นมา ให้คุณพิมพ์คำว่า B เว้นวรรค my เว้นวรรค eyes eyes เติม s หรือเปล่า เติม อ่า สะกดยังไง B E ก็ B Bravo E Echo เว้นวรรค อ่า M Y M Mike Y Yankee อ่า เว้นวรรค I นะครับ อ่า E Y E S นะครับ E Echo Y Yankee E Echo S Sierra แต่ว่าผมปัดขวามาที่ตรงนี้ดีกว่า
ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
แล้วคุณเคาะหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งไป อย่าพึ่งนะ ฟังผมก่อน ผมฟังผมสาธุสาธิต อืม ผมเมื่อได้ยินเสียงเตือนดังตึง ให้คุณพูดว่า be my eye พูดแบบผมนี่เลย be my eye อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ค้นหาด้วยเสียง เนี่ยครับ
ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง Be My Eye
Play Store นำทางขึ้นปุ่ม
อ่ะ โอเคครับ ผมก็พูดแบบไทยๆ ผมไม่ไม่ Be My Eyes อ่าผมบางทีก็ทำได้และบางทีก็ฟังตัวเองมารู้เรื่องอ่ะโอเค ปัดขวามา
Be My Eyes
Be My Eat เนี่ยเขาคือ I แต่เขาชอบอ่าน eat ปัดขวามา
ค้นหา Google Play ปุ่ม
ปัดมาที่ค้นหา Google Play ปัดขวาต่อ
ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
ค้นหาด้วยเสียงปัดขวาต่อ
รูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับ Be My Eyes Helping the Blind Be My Eyes Helping the Blind Be My Eyes
เนี่ยครับ รูปภาพของ Be My Eye Helping Helping the Blind ก็คือช่วยเหลือคนตาบอดเนี่ย อ่า ตัวนี้นะครับโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ปัดมาจนเจอตัวนี้
ค้นหารูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับ Be My Eyes Helping the Blind Be My Eyes Helping the Blind Be My Eyes
ของ Be My Eye เลย ปัดขวาอีกที
ติดตั้งปุ่ม
ติดตั้งครับ ติดตั้งเลยครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ตึกตึก
รูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับ Be My Eyes Helping the Blind Be My Eyes Helping the Blind ยืนยันโดย Play Protect Be My Eyes Helping the Blind Be My Eyes Helping the Blind ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ก็ ไม่มีไวรัส เพราะว่าเขาบอกยืนยันโดยทาง Google Play Protect นะครับ อย่าลืมต่อเน็ต ลืมบอกไป ใครไม่ต่อเน็ตโหลดไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น สี่จี ห้าจี เออ สามจี เดี๋ยวนี้ยังใช้กันอยู่ไหม แล้วก็ Wi-Fi Wi-Fi อ่า เมื่อตอนนี้น่าจะเสร็จแล้ว ผมใช้เน็ตเร็ว ปัดขวามา
เปิดปุ่ม
จะมีปุ่มเปิดเลยครับ หนึ่งนิ้วแตะ สาม สี่ ห้า หก สอง พอ หนึ่งนิ้วแตะ สองครั้ง เปิดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ
Be My Eyes Be My Eyes Join the Community See the World Together
เขาบอกว่าให้มาร่วมกับชุมชนของเราเพื่อเอ่อมาช่วยสนับสนุนไปด้วยกันนะครับ together ไอไอคำก่อน together อะไรฟังไม่ทัน ผมก็ค่อนข้างเก่งภาษาอังกฤษนะ เพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรครับ แอปนี้เขารองรับภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว โอเค ปัดขวาครับ
สี่หนึ่งเจ็ดสองหกเจ็ดคนตาบอด
อ้าว คือเออรู้ครับ ผมเป็นคนตาบอดปัดขวาอีก
ห้าแปดหกหกหกเจ็ดสามอาสาสมัคร
เนี่ย เออทำไมเป็นอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยแอปแอปมันยังรู้สึกว่าเกิดปัญหานะ
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางการมองเห็นปุ่ม
จริงๆ ให้เราปัดมาตรงเนี้ย แปลง่ายเลย จริงๆ เราจะเคาะข้างบนเนี่ยที่คำว่า
ห้าสี่หนึ่งเจ็ดสองหกเจ็ดคนตาบอด
อ่ะ เราจะเคาะที่คำว่าคนตาบอดก็ได้ คือเราต้องเลือกประเภทของเราก่อนว่า เราจะมาสมัครใช้งานแอป Be My Eye ด้วยสถานะอะไรยังโสดสมรสหรือแต่งไม่ใช่ เป็นคนตาบอดหรือเป็นอาสาสมัครมาช่วยอ่านให้คนตาบอด อืม อันแรกคือสถานะก็คือเราเป็นคนตาบอด อันที่สองคือ
ห้าแปดหกหกหกเจ็ดสามอาสาสมัคร
สมาสมัครเป็นอาสาสมัคร เราปัดขวามาตรงนี้ดีกว่า
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางการมองเห็นปุ่ม
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางการมองเห็นครับ เราเราเราอย่าปัดขวาเลยนะ ถ้าปัดขวาเลยเป็นตัวนี้
ฉันต้องการที่จะอาสาปุ่ม
ฉันต้องการที่จะอาสา คือคือเราเราอาสาไปเราก็ช่วยช่วยเพื่อนคนตาบอดลำบากนะ เพราะว่ามันเป็นการใช้ตามองนะ อ่า แต่ตามองไง เดี๋ยวไปเรียนรู้ด้วยกัน ปัดซ้ายครับ
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางการมองเห็นปุ่ม
เนี่ย เอาที่เมนูนี้ครับ ฉันต้องการความช่วยเหลือทางการมองเห็นปุ่มครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป ปึ๊กตึก
Yes Started By continuing I confirm I am at least seven years old when I agree to the Be My Eyes Term และ Privacy Policy
เอ่อการที่คุณจะไปต่อได้ คุณต้องมีอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็กดยอมรับสักนิดนึงก่อน ถึงจะสามารถเข้าร่วมได้นะครับสำหรับการใช้ Be My เขาบอกกับผมอย่างนี้นะ ปัดขวาครับ
Continue with email ปุ่ม
จะมีเอ่อทำต่อไปโดยการใช้อีเมล ปัดขวาต่อครับ
Continue with Google ปุ่ม
ทำต่อไปโดยการใช้ Google หรือ Gmail ครับผม ปัดขวาครับ
Continue with Facebook ปุ่ม
ทำต่อไปโดยการใช้ Facebook ปุ่มนะครับ อ่ะ ปัดขวาครับ หมดแล้ว ผมแนะนำอ่านำแนะเนี่ย แนะนำกันเลย ชี้เป้าเลย ถ้าเราใช้ Android อยู่แล้ว เราลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google อยู่แล้วครับ ง่ายที่สุดเลยอืมง่ายที่สุดอืมเอาเอาแบบไหนเหมือนคุณพุทธง่ายที่สุดเลยนะครับอืมไม่ไม่เอาง่ายที่สุดเลยนะครับ อันนี้เสียงผมดีแล้วอ่ะปัดซ้ายกลับมาที่
Continue with Google ปุ่ม
Continue with Google คุณปัดซ้ายปัดขวามาหา Continue with Google แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ตึกตึก
Be My Eyes บริการของ Google Play บริการของ Google Play บริการของ Google Play เลือกบัญชี
เขาจะย้อนกลับ มา เพื่อให้เราเลือกบัญชีใน Google Play ครับ เราปัดไปที่ชื่อบัญชีของเราของผมต้องเป็นนายหมอคอมสิทธิโชค ปัดขวาไป
เพื่อไปที่ Be My Eyes
ก็เป็นการผูก Google กับ Be My Eye ปัดขวาครับ
นายหมอคอมสิทธิโชค at gmail dot com อยู่ในรายการ
นี่อันนี้อันนี้คือเมลของผม อ่ะ ปัดขวามา
เพิ่มบัญชีอื่น
ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่บัญชีนี้ คุณต้องมาลงชื่อเข้าใช้กดเพิ่มบัญชี แล้วก็ใส่เมลใส่ password ใหม่ อ่ะ โดยทั่วไปแล้วคนใช้ Android ก็ต้องมีบัญชีอยู่แล้ว ถ้าคุณปัดมาที่คำว่าเพิ่มบัญชีให้ปัดซ้ายย้อนกลับไปที่ชื่อคุณนั่นแหละครับ อาจจะงงว่าใช่ชื่อคุณหรือเปล่า เพราะให้เพื่อนสมัครให้เขาอาจจะสมัครเป็นในส่วนของเฉินฟาง เฉินฟง ขี่ทะลุขี่มังกรทะลุฟ้าอะไรก็ตาม ปัดซ้ายมาที่ชื่อของเรา
นายหมอคอมสิทธิโชค at gmail dot com
แล้วเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่บัญชีของเราเลยปุ๊บปุ๊บ
บริการของ Google Play Get Started Continue with Google ปุ่มไม่อยู่ในรายการ
แล้วเขาจะกลับมาที่แอปพลิเคชัน Be My Eye และ
อนุญาตให้เข้าถึงไมโครโฟนและกล้อง
ลงชื่อเข้าใช้แล้วเพื่อนๆ ตอนนี้จะเข้าสู่การใช้แอปจริงจังคือแอปพลิเคชัน Be My Eye อธิบายให้ฟังก่อน เขาจะเป็นแอปพลิเคชันที่เราต้องการความช่วยเหลือเป็นแบบวิดีโอคอลโทรไป เราไม่เห็นเขา แต่เขา เขาคืออาสาสมัครจะเห็นกล้องหลังของเรา กล้องหลังของเราและได้ยินเสียงเรา ดังนั้นแอปพลิเคชัน Be My Eye จะขออนุญาตเข้าถึง
เพื่อที่จะใช้วิดีโอคอลกรุณาอนุญาตให้เข้าถึงไมโครโฟนและกล้องของคุณ
ไมโครโฟนและกล้องของเราครับ ปัดขวามา
ให้การเข้าถึงปุ่ม
ให้การเข้าถึงปุ่มครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บ
คำขอสิทธิ์อนุญาตให้ Be My Eyes ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหมขณะใช้แอปปุ่ม
ให้ Be My Eye เข้าถึง กล้องนะครับ ทั้งถ่ายภาพและวิดีโอคอลไหม มีให้ตัวเลือกให้เลือกคือขณะใช้แอป ซึ่งเขาอยู่อยู่แล้ว ซึ่งผม recommend ตัวนี้ไม่ต้องไปไหนเลยครับ เคาะตรงนี้ แต่จริงๆมีตัวเลือกอื่นปัดขวา
เฉพาะครั้งนี้ปุ่ม
เฉพาะครั้งนี้ แต่เดี๋ยวเข้าครั้งต่อไปก็ต้องมานั่งอนุญาตอีก หรือใช้ไม่ได้อีก ปัดขวาอีก
ไม่อนุญาตปุ่ม
ถ้าไม่อนุญาตก็เรียบร้อยครับ ส่องอะไรไม่เห็นกันเลย เราก็ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
เฉพาะขณะใช้แอปปุ่ม
ขณะใช้แอปนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเลยครับ ปึ๊บ
อนุญาตให้ Be My Eyes บันทึกเสียงไหมขณะใช้แอปปุ่ม
ใช้ไมโครโฟนครับ เพราะเราต้องใช้ไมโครโฟนด้วย มีขณะใช้แอป อ่า เฉพาะครั้งนี้กับไม่อนุญาต ถ้าไม่อนุญาตก็จบเลย เฉพาะครั้งนี้เดี๋ยวก็ต้องมาอนุญาตใหม่อีก ก็เลือกไปเลยที่
ขณะใช้แอปปุ่ม
ขณะใช้แอปครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปุ๊บปุ๊บ
Be My Eyes หาอาสาสมัครที่ว่างอยู่คนแรกปุ่ม
แล้วการใช้งานครับ เมื่อเข้ามาในแอปจะอยู่ที่ปุ่มนี้
ความหาอาสาสมัครที่ว่างอยู่คนแรกปุ่ม
ผมจะยังไม่สาธุสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เพราะว่าการใช้งานแอปค่อนข้างง่ายครับ เมื่อเข้าใช้งานแอป Be My Eye เมื่อเซตค่าแบบนี้เสร็จแล้วทุกครั้งเข้ามาในแอป Be My Eye ให้ปัดซ้ายหรือปัดขวาหรือจริงๆอยู่ที่ปุ่มนี้อยู่แล้วก็คือ
ความช่วยหาอาสาสมัครที่ว่างอยู่คนแรกปุ่ม
โทรหาอาสาสมัครที่ว่างอยู่คนแรกปุ่มหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยครับ แล้วเขาจะมีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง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  เมื่อมีคนรับสายทักทายเขาหน่อย โดยกล้องหลังครับ จะเป็นกล้องที่ส่องไปยังของที่เราต้องการให้เขาดู ต้องการให้เขามอง ส่องให้ตรง ส่องให้เห็น ถ้าเขาบอกให้เลื่อนออก เลื่อนเข้า เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา ทำตามเหมือนคุยกับบุคคลอาสาสมัครตามปกติเลยครับ เมื่อโทรศัพท์เสร็จแล้ว ปัดไปที่คำว่าวางสาย และตอบว่าใช่นะครับ แล้วก็ตอบไปด้วยว่าเอ่อการในส่วนของการใช้งานนี้ดีมากน้อยเพียงไรใช้งานได้ดีใช้งานไม่ได้ดีก็แนะนำเข้าไปสักนิดหนึ่งสำหรับในส่วนของตัวแอป นี่ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลด ส่วนติดตั้งแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ เพราะว่าเป็นคำถามจากสมาชิกมาก็อยากจะให้เพื่อนๆ อีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่ามีแอปดีๆอย่างเงี้ยที่เอาไว้วิดีโอคอลเพื่อหาอาสาสมัคร ซึ่งเราใครใครที่ใช้งานเมนูไทยอยู่แล้วสบายและลงภูมิภาคเป็นไทยอยู่แล้ว เขาก็จะโทรไปหาสมัครอาสาสมัครซึ่งเป็นคนไทยอยู่แล้ว และเราก็จะสามารถคุยกับเขาในภาษาไทยนะครับ แต่ถ้าใครไปเปลี่ยนภูมิภาคเปลี่ยนอะไรเป็นประเทศอื่น เดี๋ยวจะเป็นอาสาสมัครประเทศอื่นนะ ระวังไว้นิดนึง แล้วก็ยังมีบริการอื่นๆ เกี่ยวข้องกับในส่วนของแอปนี้ แต่ว่าวันนี้มาประมาณนี้ใครติดขัดข้องประการใดก็โทรสอบถามบริการหมอคอมได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เมนูหลักกด เก้า และกด หนึ่ง ในวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์และได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรในสถานที่ต่างๆ ก็อาจจะหายไป รวมถึงแอปพลิเคชัน Tap to Read นะครับ บนระบบ Android และ iOS นะครับ รวมถึงช่อง YouTube หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus Facebook Fanpage หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus YouTube Channel หมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ TikTok หมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ด้วยนะวันนี้ ก็ขอตาตัวลาไปก่อนแล้วครับวันนี้เสียงดีเสียงชัดเสียงใส เสียงดี ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว